สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ หรือ MrJodoi วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของ Network Security Network Security ที่ดีต้องมีอะไรบ้าง ในปัจจุบันเนี่ยหลายคนอาจจะได้ยินคำว่า Cyber Security ใช่ไหมครับ ความปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งจะบอกว่า Network Security เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Cyber Security นะครับ ถ้าตีประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับ จะเป็น Network Security ทีนี้ Network เนี่ยอุปกรณ์นะครับที่สำคัญมีอะไรบ้าง เอาตั้งแต่ใน LAN เลย ใน LAN เนี่ยก็จะมีนะครับสวิตช์มี Access Point นะครับ มีเราเตอร์ มี Firewall นะครับ รวมถึงพวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ อุปกรณ์ปลายทางหรือว่าของ User ก็คือพวกมือถือโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะครับคอมพิวเตอร์อ่าคอมพิวเตอร์ พี ซี ทุกตัวต้องมี Security หมดเลยนะครับ ส่วนใน WAN หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีเรื่องของ routing แล้วก็เรื่องของอ่า firewall นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงถึงในส่วนของใน LAN ก่อน ใน LAN เนี่ยผมเริ่มต้นที่ตัวสวิตช์นะครับสวิตช์นะสวิตช์อย่างน้อยเนี่ยต้องมีการทำ VLAN นะครับทำ VLAN VLAN หรือ Virtual LAN ทำ VLAN คือเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ เพิ่มความปลอดภัย ทุกครั้งที่เราทำ VLAN เนี่ยมันจะแยกออกจากกันนะครับ ต่าง VLAN กันจะติดต่อกันไม่ได้ เช่นแผนกเซลล์ไม่สามารถคุยกับแผนก User ไม่สามารถคุยกับแผนก Engineer ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องการคุยกันนะครับ ก็ต้องมีตัว gateway หนึ่งตัวมาทำเป็น Inter VLAN ให้ ซึ่งพอทำ Inter VLAN เนี่ยก็จะเกิดความไม่ปลอดภัย ทุกครั้งทำ Inter VLAN นะครับ ก็ต้องมีพวก firewall นะครับ หรือ antivirus มาเกี่ยวข้องด้วยอ่านอกจาก VLAN ก็มีเรื่องของ Port Security Port Security ถ้าแปลง่ายๆคือเป็นการระบุว่า MAC address ไหนนะครับ ที่สามารถใช้ network เราได้บ้าง ก็คือระบุเป็น MAC address มาเลยนะครับระบุ MAC address มาเลย เช่นถ้าไม่ใช้ MAC address ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ จะไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้หรือเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ระบุ MAC address นะครับตัวต่อไปคือตัว Access Point เอ พี นะครับ Access Point ก็ต้องมีการทำ Security นะครับ Security ที่นี้คือก็จะมีหลายเลือกหลายแบบ มี ดับเบิลยู อี พี ซึ่งเก่าแล้ว ซึ่งไม่แนะนำนะครับ ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี เอ ทู หรือ ดับเบิลยู พี เอ สอง นะครับ แนะนำนะครับ ดับเบิลยู พี เอ สาม ใหม่เกินไปนะครับ แต่ถ้าเลือกก็ user จะ connect ไม่ได้เลย ก็แนะนำ ดับเบิลยู พี เอ ทู เป็นขั้นต่ำ และควรมีระบบ login ด้วย user password นะครับ คุยกับ Radius Server ก็ได้ เห็นไหมครับ นอกจากนี้ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆนะครับ จะมีเรื่องของ Spanning Tree Protocol นะครับ เอส ที พี นั่นเอง Spanning Tree Protocol ก็ต้องมีการเลือก root bridge ที่เหมาะสมนะครับ root bridge ที่เหมาะสม Spanning Tree Protocol ถ้าจะแปลง่ายก็เป็นการทำเรื่องของ redundant นะครับ redundant นั่นคือเป็น active standby นะครับ ถ้าลิงก์หนึ่ง down วิ่งอีกหนึ่งได้ ถ้าตีความหมายคือสวิตช์ตัวหนึ่ง down อีกสวิตช์หนึ่งทำงานแทนได้ และแก้ปัญหาการเกิดการวน loop ด้วย loop ใน layer สองนะครับ เห็นไหมครับ แค่สวิตช์อย่างเดียวนี่ก็ config เยอะแล้ว รวมถึงพวก Ether Channel แอล เอ ซี พี ก็ต้องเซตปรับแต่งให้เหมาะสม ไม่ให้คนอื่น มาใช้ network เราได้นะครับ ส่วนของเราเตอร์เนี่ยจะเป็นเรื่องของ routing และ WAN routing ก็ต้องมีการทำอ่า authent ของ routing อย่างเช่น โอ เอส พี เอฟ เนี่ย เป็น routing standard ก็จริงนะครับ ก็ต้องทำ authentication แบบ เอ็ม ดี ไฟว์ เอ็ม ดี ไฟว์ ก็คือการเข้ารหัส เห็นไหมครับอ่าส่วนเรื่องของการรีโมทอะไรต่างๆเนี่ยมาจากระยะไกลเนี่ยก็ต้องเลือกเป็น Secure Shell แทนการ Telnet เห็นไหมครับ ที่ผมพูดมาเนี่ย เกี่ยวกับ Security ทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอ่า Network Security เท่านั้นเอง แต่ถ้าอยากรู้มากกว่านี้นะครับ มาเรียนกับผมได้ที่สถาบันโจดอยนะครับ โจดอย Training Center นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ในเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โจดอย ดอท คอม โอเคนะครับ เราพบกันใน วิดีโอตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เยี่ยมมาก